เอ้าเอื้อยรถเฮาเป็นหยังคือเป็นไซๆจั่งซี้ล่ะ
โอ้พี่ก็ว่าอยู่
ก็สั่นเฮาเอาไปเข้าศูนย์ให้เบิ่งให้ช่างเบิ่งบ่
ศูนย์ไสล่ะบัดนี้
สุพัฒน์มอเตอร์สาขาหนองกุงศรีนี่แหมนั่นแหมนั่นแหมเห็นบ่
อ๋ออ๋อตีเออโอเค โอเค ไปไปไปเบิ้งช่างคะช่าง
จ้าจ้า
ครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ล้อมันเป็นสายๆแม่สร้างเบิ้งให้แน่
โอ้โอเคครับ งั้นลูกค้ารอด้านในก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะป้าเฮ้าไปนั่งปุ่นไปไป
ครับ
เบิ้งให้ได้เด้อ
โอเคครับ ลูกค้าครับเอ่อลูกค้าต้องได้เปลี่ยนยางนะครับเอ่อทางห้องสิมีโปรโมชั่นยาง MICHELIN คือราคายางหน้าคือหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ ยางหลังสองพันครับ ลูกค้าสนใจไหมครับ
อืม เอาไว้คราวหน้าละกันเนาะเดี๋ยวยังไม่ค่อยสนใจปานใดแหม
เอกครับเอ้ยเอยสนใจเปลี่ยนโปรยางนำผมบ่ครับ โปรยางของ MICHELIN ครับเอยเปลี่ยนบ่ครับ
โอ้ยแพ้คนอื่นเอื้อยโอเค เดี๋ยวเอื้อยเปลี่ยนน้ำหลาสองเซนไปเลยละกันอายอาย
โอเคครับเอย
บักลา เออ
ครับ
เขิน